โอ้ สวัสดีนะครับผม พบกันอีกคลิปนะครับกับรถปั่นไทยเจริญการช่างนะครับ โอ้โห พระเจ้า โอ้ โรมจริง เอ้ยบิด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  โอ้โหขยี้ พี่ปั่นได้ โอ้โหเหนียวด้วย เหนียว โอ้แต่เรียบนะครับ อือหือ แล้วคนย่ำล่ะครับคนย่ำ คนย่ำว่าไงแบบนี้ต้องย่ำอีกไหมเนี่ย ถ้าเป็นนาผมผมไม่ย่ำแล้วนะแบบนี้ผมรูปเลยแหละ เพราะว่าเขาเก็บรอยตะเข็บให้ไปแล้วนะครับเละเลยนะเรียบปิ๊บ รายละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับโซนกำแพงเพชร อ่าบ้านวังชะโอนนะครับ ค่าตัว คันนี้ก็สองล้านสามนะครับ เราก็เดินตามกันไปเลย อ่าเจ้าของนาบอกไม่โลมนะครับ ไปบอกรถปั่นบอกว่าไม่โลม หลายจริงๆ แหมผมชอบนะเรียบปิ๊บเลย ไม่ต้องย่ำแล้ว โทษเจ้าของนา สุทนคนขี้โม้ ห่างหายกันไปนาน เอาแล้ว นาโอกาสที่จะแห้ง น้อยนะครับ เพราะว่าเขาทำกันเรื่อยๆน้ำข้างๆนาเขาก็ซึมมาเรื่อยนะครับ แหมผมชอบตรงปีกนี่แหละ อ่า ผมว่าก็โอเคนะครับเพราะว่าอะไรสามร้อยห้าสิบแต่เรา อ่าเราสามารถมันแบบไงนะรูปได้เลยนะไม่ต้องย่ำแล้วอะไรเงี้ย อืม ถอยเก็บให้นะครับถอยเก็บให้ด้วยเก็บงานให้ด้วยนะครับ โอ้สบายสบาย โอ้ อ๋อ แม่รถส้มมาที่มีร้องนะครับ สเปคตัวเครื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับต้องติดต่อทางอู่เขานะครับอู่ไทยเจริญสเปคเครื่องสเปคพวก อ่าโรตารี่อะไรนะครับ โอ้โห ไม่คานอ่ะ โอ้โหดูความลม อ๋อ โอ้โห อือหือ อ่าของเจโอเล่นะครับคันนี้อ่าอยู่ตรง บ้านวังชะโอนนะครับ กำแพงเพชร นี่ อ่าก็ต้องมีบ้างนะครับรอยตะเข็บรอยอะไรเพราะว่านามัน หล่มถ้าเราเดี๋ยวเราใช้ไอ้ กระดาษรูปเทือกไปมันก็เรียบนะครับ ไม่ต้องย่ำแล้วนะฮะ เน่มาเนี่ยเจ้าของนามาเนี่ย
ไม่ครับ
เราไปหลอกเขาบอกว่าไงนาไม่หล่ม
ไม่หลวมหลวมมันติดแล้วดิ
<laughs> แล้วใครจะย่ำเนี่ยใครจะย่ำ
โอ้ผมทำรถแบบมาจากสำนักช่างเปิ้ลย่ำได้หมดไม่ว่าโหลมว่า
ไม่ใครใครคนย่ำผมรู้ว่ารถไปไหวใครย่ำ
ผม
ไม่ใช่พ่อเหรอ
ผมอยู่แล้ว
เฮ้ยบอกได้นะย่ำวันไหนอ่ะจะมาดู
ได้บ่าว
ทุกคนจำคลิปนี้ไว้นะครับทุกคนบอกจะย่ำเองนะ <laughs> ถ้ามาเห็นพ่อย่ำ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวทุกคนจะมาย่ำให้ดูนะครับนี่
ผมอยู่แล้วโอ้พ่อผมไม่ไหวหรอ มามามาถ่ายไหม
มาดิ
ได้บ่าว
เออ
หัวเขียวมาเลย
เขาเขาเห็นรถปั่นแล้วต้องอยากเห็นรถย่ำด้วยอ่าใช่เขาต้องอยากดูว่ารถปั่นไอ้รถย่ำจะลงยังไงใช่ปะล่ะ
เจหนึ่ง
เกียร์หนึ่งก็รู้แล้วมันลงก็ต้องเกียร์หนึ่งอยู่แล้วปกติ
เจสองไม่ไหวแล้ว
อ่าก็จะดูไงว่ามันไปไหวหรือเปล่าแหวะนาแบบ
ไม่ใช่ปัญหาบิ๊กจิ๋วเยอะแยะ
เกี่ยวอะไรกับพี่กิ่วแล้ว แล้วไม่บอกแค่ของรถเขาบอกไม่ลมไง
โหลถ้าถ้าโหลบจริงต้องติด
ก็รู้แหละก็มันมีน้ำ
ก็ใช่อยู่ก็เราก็สูบน้ำให้มันเลี้ยงเลี้ยงแข่งไง
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะรอวันนั้นวันที่อ่าสุทนมาย่ำนะครับวันไม่ย่ำวันไหน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
อ่าโอเคได้ได้เดี๋ยวเราดูสุทนย่ำนะครับ
มาเป็นทีมเลย
ฮะ
เบคดิ
เป็กมาย่ำ
เบคเบน
โอ้โหแต่อยากเห็นสุทนคนเดียวแบบเอาสุทนมาเชือดอะไรเงี้ย
เอาวงมาลองแข่งกันหนึ่งกันลองที่หนึ่งกัน
อ่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกนะครับที่มันลมๆ
โอ้โหจังเลยลูก
ตรงไหนลมสุดสุทน
นี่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 
ตรงนี้เหรอ
โอเคสุดยอด
อ่าได้ได้เดี๋ยวรอมาดูนะครับ
ครับผม
นี่นะครับมาแล้ว รู้สึกว่าจะ เอ่อคอนแทคทั้งทั้งบิ้งเลยนะครับทั้งกระทงเลย นี่แหละสุทนบอกว่าตรงนี้ลมโอ้กับมิด ลมไม่ลมก็ดูเอานะครับ อืม เดี๋ยวเราต้องมาดูตอนเขาย่ำนะครับ นารวมๆแบบเนี้ย ดูซิว่าอ่าเขาจะติดกันหรือเปล่าสำหรับรถย่ำนานะครับ แต่ถ้าเป็นนาผมเองเงี้ยผมไม่ย่ำแล้วผมลูบเลยนะครับ ว่าเรียบอยู่แล้วนะเละด้วย จัด ไหนบอกว่ามีน้ำไงก็ไม่ติดนะครับไปได้หมด นอกจากที่มันลึกจัดๆนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับ ไป ลุยได้หมดนะครับ เก็บงานได้ เรียบไปเลย มาชอบตอนลุยนะฮะ อ่ะโอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ